บรรยากาศยามแลงพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อป้าลุง มื้อนี้พี่เลี้ยงอยู่ครบพี่น้องเอ้ย จักจักคำเลยพี่น้องเห็นแต่เดือน พี่เลี้ยงอยู่ครบ กลับมาแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งกะ ฝากเป็นกำลังใจให้สองสาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังใจให้เฮานำ พอดาวเขาคั่วอีกแล้วมื้อนี้ผู้อยู่คั่วผู้ กำลังซิมซิมยังแหละ มาเบิ่งพี่เลี้ยงน้องนี่พี่น้อง อากาศตอนกลางคืนมื้อนี้อากาศก็พอดีบ่หนาวบ่ร้อนปานใด
บ่ได้มาน่ะ
แต่ว่ามีลม หนาวบ่ ธรรมดาเนาะสองสาว ปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตะกี้มาส่ง
ตั้งไข่ให้ป้าให้ลุงเบิ่งแน่
มาตรวจคนท้องแล้วมาตรวจคน
โอ้หวัดดีเพิ่นหวัดดีเมื่อกี้นี่แม่บ่เห็นเอาหวัดดีไหมครับ หวัดดีไหมสวัสดีครับอ่า พี่พี่แนมกล้องพี่ลูกแนมกล้องพี่หวัดดีครับแม่ถ่ายคลิปนะนี่ หวัดดีครับก่อนตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ให้ป้าให้ลุงเบิ่งแน่ลูก หำ ตั้งไข่ให้เบิ่งแน่กว่าฟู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 เป็นตัวนอนแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งไข่ให้แน่ป้ามือป้ามือ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดโทรศัพท์แม่ได้นี่
มาตรวจคนท้องเลย
สบายดีป้าลุงแน่สองสาว
สวัสดีป่าลูก สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
ไปมัดผมให้เรียบร้อยเลยจะมากินข้าวเอ้ย
ผมมาเปียก
ผมยังเปียกบ่วีวีเลยนะชาผู้วีให้มันเรียบร้อยแน่ น้องเนยเอาเสือให้นัชชาพี่น้องเอ้ยเสือให้น้องเนยใส่ อืม เอาถีบ เดี๋ยวมาไปโรงเรียน ปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้งบาทหนึ่งเอ้ยหัวจ้าครูสวัสดีครับ โอ้คารวะห้องเต้บ่นี่ อืมพี่มึง ใช่ลูกแพ้มาห้ามอยู่พี่ลูกแพ้มาหาหลายอยู่พี่ โอ้ได้ใส่สอยได้ปลาลุงเอ้ย โอ้ยอิหยังอันนี้
กะหรี่ง่วงแหละแค่เรียบร้อย
งามบ่ อืม ถ้ากะเลี้ยงอีกสามปี ให้เฒ่าเช้าหายอยู่ดอก
ตัวนี้ค่ะกับหมดสองปี
คือหอดสองปีไว้ได้เลยหาก็มาอยู่ปีนี้ หาก็ได้ปีหนึ่งอ่ะ
อีกจังไหนก็สองปีสามปีสามปีมันเราก็ง่ายแหละ
อืมจังหน่อยงอนงอนน้องเนยได้ลูกกันน้องเนยก็สิเป็นสองโตสวัสดีครับก่อนเร็ว
ออกอีกก็เป็นสามโตออกอีกก็เป็นสี่โต
เขางามได้พี่น้องเอ้ย
ออกอีกก็เป็นห้าโต
น้องสองคนนี่
ออกอีกก็เป็นหกโตเจ็ดโตแปดโตเก้าโต รวมกันเป็นเท่าไหร่บัดนี้ตายแล้ว
โอ้คนน้อยก็ได้พอ
จะมีร้อยโต
กินข้าวอยู่บ่นี่คนน้อยนี่ พี่เลี้ยงป้อนข้าวอยู่บ่ฮะพี่เลี้ยงป้อนข้าวน้องอยู่
ป้อนป้อนนะพูดที่มาเกี้ยง
เออ
หันหน้านี้
เออ
มาขี้เกียจหันหน้านี้
อืม
มึงว่าหน่อยหันหน้านี้
เออเห็นน้องไปก็ยิ้มกระจอยกระจอยอยู่ป่ะลูกเอ้ย
หันหน้าหันหน้าหันหน้านี้อยู่อะไรกันหันหน้านี้
เออเนี่ยมือเอ้ยสาธิต โอ้
อะไรกันหันหน้านี้
แม่นบ่แม่นบ่บังห้ามดื้อบ่
หันหน้านี้
น้องว่าน้องสิบอกโอ้ยสิมันซื้อ
ปีโป้ปีโป้มากินมดบอกกัดแตก
กินปีโป้บ่เนี่ย
อาหารแรงพี่น้อง
มันซ่อน
นี่
เมนูแกงเครื่องใน
แกงข้างในไก่พี่น้องเอ้ย
แซ่บพริกคือบ่เห็นอ่ะ
เออบ่เห็นจะก็ลองเบิ่งโลด
โอ้โย
มันจะเป็นอะไรเจ้าอะบ่เห็นดอกพริก
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงเอาหันหน้าไปดูผุดดิสบายดีป่าลุง
แซ่บเนาะลืมใส่หมกเล่นบ่
อืมบ่ได้ใส่
แซ่บ
ประหยัดเอาบ่เล่นก็ได้ใส่หลายบ่ได้มีมะขามก็ใส่มะขามมะเอาหน่อยบ่กินบ่กับสิ้นไก่มาเนี่ย
กินเลย
กินแล้วแหละ
จะกินข้าว
ข้าวคนเจ้าบอกข้าวหาคนกันเด้อ
กินลูกกินลูก
สบายดีพี่น้อง
ไอ้จำกระปุ้นกระจำแจ่วหวาน
เอาก็เป็นจังหวัดยังบ่เศร้าจังหวัดก็โพดจังหวัดโพดดอก
ถ้ากูไปจังหวัดคือกัน
ใช่เบิ่งน้องได้จ้ะละ
จักมันกูหามานำนี้ได้
จะไม่ได้คือ
อยู่ในห้าง
แกงเครื่องในไก่
ข้าวยัง
โอ้
เขายังมาฟันปลาแจ่วแซ่บได้ไหม
โดนถูกแล้ว ฮะ อืม โดนเบียดดิ เป็นไร
มันบี
เป็นอะไรบีเข้ม
บีเค็ม
อืมเอาอย่างนั้นเอามาไปเอามาไปลูกเอามาบ่วงบ่วงยาง
เอาบอกงี้คือกันใช่ไหม
มันสิบาดมือน้องนี่
กัดแล้วแล้วก็
เพิ่งจะใส่ปอกแล้วผมเลย
คือเป็นหักนะ
อันก็เลย
อะไร อะไรวะ
อืมเอาอยู่ยาว
นักแข่งนี่นะ
ไอ้ทางเครื่องมือไม่ใช่ทางตาเนาะ คือเอาจองหรือไม่ใช่
เอาสั่นครับเป็นยังไง
นี่อ้าวของโต บ่เอาก็บ่ได้ได้หยาดเดินบ่วงเพชรโอ้ย อันตราย
ชิมเบิ่ง อืมชิมเบิ่ง
อืม
อืมชิมเบิ่งอืมชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ยังไงฮะตักคือทำเนาะอะไร เธอก็คือกัน ยังหน่อยให้ก็ดำกว่านี้แต่ยังหน่อยนะ
ข้าวเราบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ ตั้งทำเก่า
อืมเลยกินหรอกเลยกินเลยมักแซ่บแจ่วหวานแจ่วเหมาะแจ่วหวานมันเลย
อืม อืม เป็นน้ำเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อยสิน้
เงินมาลูกเลย
อืมอืม
ำ
ให้ป้าลูกบังลูก ชิมมา
กามใส่ลายบ่ได้มันขม มันจะใส่ทำบา
นี่ไม่มีกิน ขมอ่ะ
อืมแค่เออ
ใช่เออ พักมันมีอยู่แล้วอยู่ตู้เย็นใช่ไหมกิน
กินแบบบ่มีบ่มีปลาก็แซ่บคือเขา
อยากกินแบบว่าคือพันข้าวปุ้นนี่นะเนาะแก้ว
บ่ให้ว่าหน่อย
เดี๋ยวมาข้ามเปียก
อืม คือพันข้าวเปียกอ่ะ
อืม
อืมพอแล้วลูกพอแล้ว อืมอืมพอแล้วอืมมามา
คือเสือข้าง
เจ้ากินจะมาเข็นคือแม่แล้ว
กินเสร็จแล้ว เราบอกให้ว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเบิ้งไอ้ลูกจะกินน่ะ
เมื่อค่ายบ่
อืม เปิดข้าวเลยกินมัน
กินเสร็จแม่
มาเข็นคือแม่บ่ ไปเฮ็ดน้ำปลา อืมอืมอืม อืมมัน อืมอืมอืม กินกดน้ำมา พอแล้วกินยังเป็นจะแสบอยู่เนาะ เผ็ดบ้างนะคะ พักนี่ไหมในตู้ตู้เลยค่ะ เดี๋ยวห่อ เราพักเสร็จแล้วทำ กินบ่ค่อย แต่เท่าไรสับยามันเบิดก่อน พอเถื่ออย่างไรค่ะพักเถื่อในสวนยาบงอยู่
โอ้โหเขา เขาทำแบบนี้เนาะ นั่นแหละ
น้องเนยมักพันปลาเนาะ น้องเนยกำลังจ้า หมูกระทะกับพันปลาดูได้แซ่บกว่ากันบ่
หมูกระทะ
โอ้ยแบบกับ หมูกระทะเนาะ
นกกระทากับเจียวมะกอกเอาจะได้
หมูกระทะ
ไข่มุกกระถาบุมี่แล้วแต่เจียบบอกกอกเอาวันไหน
ง่วยมันบ่ทันไรล่างนะเฮ้ย
บ่เอาอย่าง
ไปไปล้างก่อนเออล้างขวดเดียวนั่นก็พอ
บ่ทันล่างบ่
นี่บ่ทันล้างนะ
คือว่า
แล้วล่างเบิดคือว่า
โอ้ล้างอีกล้างอีก
ไปล่างอีกบ้านนึง
บ่ล้างใส่กระชามได้เนยล้างใส่กระชามได้ไงบ่ล้างก็นำบ่อาบได้ มึงเอากระป๋อมนะ
อ่ะกลุ่มนี้มันมีหนูเขามาตอบผม
อุ้มแล้วอุ้มตัวละ
ว่า
กลุ่มไก่น้อง
บ่ละ
ดูหน่อย
ว่า ว่า
พูดแล้วพูด
ฮัตตะกี้จะถามเขาเลยได้ ให้หมูกระทะบ่มีกับเลือดจะเจ็บบ่กอกว่ะ บ่เอาไอ้ข้างย่างเขาก็ได้
เอาไปกินข้าวดีดอก จำก็สิโอนไปจำจำมาก่อนว่า
ที่ไม่คือปีเป็ดไม่แหนหรอก
โอ้ยเนื้อเนื้อเลย ปีใหม่ก็ทำเป็นเริ่ม
เอาอีกแล้ว
บ่ได้กินอีหยังเลย
อย่าลืมทวงเด้ อย่างหน้าบ้านนี่ เปิดเพลงดีแล้วก็เด่นถ่ายคลิปมาปลาลุงเบิ้งบัด
เฮ้ยเปิดกินเหรอเออใช่เลย
บ้า กินแล้วนะคะ
ถึงวันแล้วก็ลืม ลืมแล้วก็เลื่อน มันก็ผ่านไปซื่อ
สิพาไปซื้ออยู่ใช่ปะดิ
ๆทางที่ดีได้อยากอะไรซื้อกินโหลดปีกเป็ดกินไปก่อนนะ
หรือว่าหนูไม่นั่งกินได้อยู่บ่
เป็นยังคือกินบ่ได้
ว่าข้าวเป๊ะอีกว่า ตอนดูห้าก็ได้ปีหนึ่งกับพริกคือเก่าแล้วพี่น้องบางอย่างพริกซ้ำกับพริกไป
ตัวเราเคยกินกับพี่คือเก่าแล้ว
โอ้หนาวชิ้นมันยากแล้วพวกมันอะมันจะกิน
ถ้าว่าบ่เปลืองเงินแบบ
แล้วชอยมันน่ะใช้คลิปก็ได้กินแล้วเป็นปีกเป็ดอ่ะ เขาก็รุ่นเบิ่งไม่ได้อ่ะ สองกิโลอะ
โลหนึ่ง
มื่อไหร่ผ้า หากบหาเกียดไปลุงค้าว่า วันนี้พักผ่อนพี่น้องไม่ได้ไปหาอยู่หากิน วันศีลวันพระพักผ่อนก่อน ยังมีอยู่ยังกินไม่หมดถ้ากินหมดแล้วค่อยไป ได้เขียดหมูมาเด้มืออื่นชิปปิ้งคักๆ
หลายผู้หลายผู้ทางบ้านเขา
จะบอกกินบ่ค่ะ
บุกินกับพริกไว้ลูก
ไม่หน่อยผักกี้ขับปุ้นโอ้ย มึงกินไรของดองน่ะ
ก็คือกินทั้งเป็นเนาะเอาพอแล้วลูกพอ อาหารใหญ่เอาไปถูกไปไหวนั่งชุบเจ้าพอลูกเอาลูกย่าลงลูก ไปขังชุบเจ้าอืมพอแล้วลูกพอแล้ว
อ๋อ
น่ะ นั่งไป
ไอ้กะติไอ้เด็กคนนี้
เรื่องแม่แม่นั่งไปกิน พอแล้วบอกว่า อ่ะก็ก็ตู้เย็นไว้ก็ตู้เย็นไว้ ก็อันนี้ไว้
ลม
แซ่บแน่หมดเลยเนาะ
แช่ไว้แจ่วเป็นแช่เนาะอ่ะ
จะอยากเห็นแบบนี้
พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี
สบาย